สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับกับผมก็มีนะฮะวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่จือนะครับนี่ฮะมาเป็นพร้อมกล่องกำมะหยี่ครับ วันนี้จะไม่มียกลังมานะครับ แต่ได้มาเพียงแค่สิบองค์เท่านั้น จะมาแบ่งพี่น้องในราคาย่อมเยาเบาๆครับ วันนี้ก็จะมีแบ่งนะครับ วันนี้มีนวะหุ้มทองคำนาทีเด็ดองค์หนึ่งและที่เหลืออีกเก้าองค์นะครับจะเป็นองค์ละสามร้อยบาทสามร้อยบาทจับคู่ผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะมีเก็บเงินปลายทางและจัดส่งด้วยนะครับนี่ฮะราคาเบาพี่คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะแลกมาพร้อมกล่องกำมะหยี่ด้วยไม่มีที่ไหนคุ้มเกินนี้แล้ว แล้วที่สำคัญมีมาแค่เก้าองค์เท่านั้นครับมีมาแค่เก้าองค์เท่านั้นครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้เราพร้อมกันหรือยังฮะมาพร้อมแล้วก็มาลุยรายการแรกกันเลยครับรายการแรกไม่รับไม่นับเป็นรายการที่หนึ่งแล้วกันนะรายการนี้นะครับเป็นนวะหุ้มทองคำนะฮะแล้วที่สำคัญนะเลข code number นะฮะพี่ดูฮะหมายเลขหนึ่ง ตอกนวะ ตอก ยี่สิบสี่ เค ตอกใบโพ ตอกคณะกรรมการโอ้โห แค่นี้ก็สุดเลยพี่นวะหุ้มทองคำใหม่เลขหนึ่งหัวหน้าสุดนะฮะนวะเลขหนึ่งหัวหน้าสุดรุ่นนี้เพิ่งออกมานะฮะ ออกมามันหมาดเลยครับนะได้มาเพียงแค่สิบองค์เท่านั้นพี่ ได้มาเพียงแค่สิบองค์เท่านั้นพี่นะรายการนี้นะฮะกับผมขอที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นขอที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการที่หนึ่ง นี่ไอ้ไม่ใช่ไม่ต้องรับรายการหนึ่งนะนี่องค์แรกนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งด้วยหัวหน้านะครับ ขอเจ็ดร้อยพี่องค์เดียวที่เหลือนะครับนะหลังจากนี้ไปจากเก้าองค์นะฮะจะมีมาให้ทั้งหมดนะครับเก้าองค์นะครับองค์ละสามร้อยบาท ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาเท่ากันหมดนะพี่นะหลังจากนี้ไปเก้าองค์ราคาเท่ากันหมดนะพี่ มาองค์นี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวนรขอบมหานวลหน้ากากมหานวลด้านหลังเป็นไก่ชุบทองเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดไม่ใช่หน้าบุบนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อนะครับเป็นผิวเนื้อโลหะมหาชนวนมวลสารนะฮะพี่ดูจีวรนะฮะเนี่ยฮะพี่ดูจีวรครับสวยๆแบบนี้เลยโอ้โห รายการนี้นี่พี่นะสองชั้นนะครับประกบสองชั้นนะฮะขอบมหาชนวนหน้ากากมหาชนวนผิวรุ้งฮะรายการนี้เนื้อตะปูสังขวนรพี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ส่วนรายการที่สองครับรายการนี้เป็นไทเทเนียมหน้ากากชุบทองไก่ชุบทองเลข code number หมายเลขห้า เนี่ยเลข code number หมายเลขห้าพญาไก่หนาๆสวยๆโอ้โหนะพี่จ๋าแน่นตึบอย่างนี้สวยๆแน่นตึบเลข code number หมายเลขห้า นี่ฮะไทเทเนียมนะฮะรายการที่สอง สามร้อยบาทนะครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่ยกคู่เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฮะ ต่อมาฮะรายการที่สามรายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนตอกกรรมการเลข code number หมายเลขหกฮะเลข code number หมายเลขหกนะฮะรายการที่ตอกกรรมการฝั่งเพชรฝั่งพลอยแดงรายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะลงขอบชื่อแดงครับเอ้ยโอ้โห นะครับสามร้อยบาทพอพี่เลขหกกระดกซับครับนะรายการนี้สามร้อยบาทเท่ากันองค์ยกคู่เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับหวานหวานกันเลยนะครับ ต่อมารายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะครับโอ้โหเลข code number พี่หมายเลขสองรองหัวหน้านะฮะพญาไก่มหาชนวนผิวลุ้งโอ้โหหน้ากากมหาชนวนผิวลุ้งนี่ฮะ ต่อเก้ารอบโอ้โหเหรียญหนาๆคมๆแบบนี้พี่นะครับเนี่ยรายการที่สี่ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเนื้อตะปูสังขะวานอนนะครับรายการนี้เลข code number ห้าสิบหกครับเลข code number ห้าสิบหกพี่นะลงยาจีวรสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวรายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นกันเท่ากันทุกองค์ฮะยกคู่สี่ร้อยห้าสิบครับพี่ต่อมาฮะรายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาขอบน้ำเงินนะฮะพื้นในแดงครับนี่ฮะ นะริ้วจีวรโคตรสวยเลยพี่นี่ฮะโอ้โห เลข code number ขอส่องเลยพี่เลข code number ห้าสิบเจ็ดตอกอัปปาก้ารายการที่หกครับพี่ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดต่อเก้ารอบเนื้อชุบเงินรายการนี้เป็นเลข code number หมายเลขสี่ตอกนำฤกษ์ชัดเจนครับโอ้โหรายการนี้นำฤกษ์รายการนำฤกษ์พี่นะฮะนี่ฮะ เจาะห่วงด้วยพี่นะฝังพลอยแดงเนี่ยฮะสวยๆก็เลยทีเดียวพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับเปิดกล่องมามีแถมรูปให้ด้วยนะครับเปิดกล่องมามีแถมรูปหลวงปู่จือให้ด้วยครับเฉพาะรายการนี้นะเฉพาะรายการนี้นะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นยกคู่สี่ร้อยห้าสิบครับพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาแดงหน้าหลังต่อโค้ดพิเศษนะครับต่อโค้ดพิเศษที่สำคัญเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขแปดหมายเลขรวยพี่หน้ากากชุบทองลงยาธงชาติขอบน้ำเงินโอ้โหแต่ละองค์นะครับถือว่าที่เด็ดกันเลยทีเดียวเนี่ยพี่นะรายการนี้เพียงรายการที่แปดเท่านั้นนะสนใจนะพี่ทักมาได้เลยนะครับนี่ลงยาหน้าหลังสามร้อยบาทเท่านั้นต่อมาฮะรายการที่เก้า รายการที่เก้ารายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นรุ่นรวยชนะโจรนะครับนะฝังพลอยขาวลงยาน้ำเงินซุ้มในแดงนะฮะขอบข้างในแดงพื้นแดงลงยาหน้าหลังเต็มสูบลงยาด้านหลังแดงเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะเลข code number เห็นว่าแวบเลข code number สองเก้าลงยาพญาไก่เต็มสูบนะฮะถุงเงินถุงทองพี่โอ้โหรายการนี้สามร้อยบาทเช่นกันพี่รายการที่เก้านะครับ วันนี้ก็มีมาทั้งหมดนะครับเก้ารายการและก็นวะทองคำอีกหนึ่งองค์นะฮะหากชอบใจรายการไหนก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม